รวมตัวเป็นจุดนัดพบเปิดเพลงกันแข่งกันเสียงสนั่นหวั่นไหว สงบเงียบนี้ด้วยนะฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้หันมากิน พวกผักพวกหญ้าเลยนะฮะ วิตามินซีมันต้องเด็ดมาจากต้นแล้วมากินเลย เสร็จแล้วเรามาดูกันเลยวับ นะ
เดี๋ยวกลับมาดูนะจ๊ะ
โดดลงมาไม่เจอหินบ้างเลยเหรอ สวัสดีครับผมเมฆเรี่ยวแรงนะครับแห่งเรี่ยวแรงยังพอมีหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษ Rearwrangtravel นะครับขอบคุณเพื่อนๆทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะที่กดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์เข้ามานะครับให้ผมนะก็ขอบคุณนะขอบคุณจากหัวจิตหัวใจจริงๆนะเป้าหมายปลายทางก็ เป็นที่ยอดฮิตเลยนะครับก็คือจังหวัดนครนายกนั่นเองนะซึ่งอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วก็คนละแวก ใกล้ใกล้เคียงนี้นิยมไปเที่ยวกันนักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวกันนะฮะที่นี่นะครับ แล้วก็มีความหลากหลาย ของการท่องเที่ยวพอสมควรนะครับ สถานที่ที่ว่านั่นก็คือนะครับท่าน้ำขุนด่านหรือว่าสวนคุณเล็กนั่นเองครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ เขื่อนขุนด่านอยู่ข้างหน้าโน้นเลยนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะถึงทางเลี้ยวแล้ว นะครับเราจะเลี้ยวเข้าไปทางขวา เคยมารีวิวไปทีนึงแล้วตอนนู้นนานแล้วนะครับเดี๋ยวครั้งนี้เข้าไปดูกันใหม่นะครับว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับ ขอดูป้ายก่อน แก่งสามชั้น ไหนวะ ไม่มีป้ายเขียนบอกเลย อ๋อนี่ไงท่าน้ำขุนด่านรีสอร์ทเจอแล้ว ที่พักกลางเต็นท์500 เมตรเขาบอก รู้สึกว่าที่เขาจะกว้าง มาก เนอะ นั่งแคร่100นั่งแผ่นหิน100ปูเสือ100นั่งซุ้ม200 300ลูกค้าทั่วไปรถเล็ก100รถใหญ่200มอเตอร์ไซค์40ลูกค้ากางเต็นท์ท่านละ200หากเป็นกลุ่มคณะกรุณาแจ้งเพื่อจัดสถานที่อำนวยความสะดวก สวัสดีครับ
ครับ มาบ้านพักหรือมานั่งเล่นครับ
ไม่มานั่งเล่นครับมากางเต็นท์ครับ
มากางเต็นท์
ครับ
กี่คนครับ
คนเดียวครับ
คนเดียว200 บาทครับ
ผมไม่ได้ survey สถานที่ก่อนใช่ไหมครับ
ก็ได้ถ้างั้นคุณแลกแบบขี่แล้วคุณตรงไปเนี้ยเดินไปนิดเดียวก็เห็น
ฮะ เขาบอกว่าลานข้างในนู้น มันมี1 2 3 3กำลังทำอยู่ ส่วน2ก็สงบดี ท่าเรือขุนด่านรีสอร์ท นะหรือว่าสวนคุณเล็กตอนนี้ผมลงเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว กี่โมงแล้ว บ่าย 2:15 หิวมาก ไม่รู้จะกินอะไรก่อนดีเลยนะฮะ ตอนนี้หันมากิน พวกผักพวกหญ้าเลยนะฮะ มันคืออะไรวะ crab stick สลัด roll มายองเนส มายองเนส ดูสีนี่ อันนี้มันจะออกเผ็ดๆหน่อย ไม่รู้เขากินกันยังไงสลัด สูตรของผมก็คือกินมันลงไปก่อนกินผักลงไปก่อนนำทาง แล้วเดี๋ยวก็จะตามด้วยพวกเนื้อสัตว์พวกอาหารหนัก หวังเอาไว้ว่าเวลาตอนขับถ่ายมันจะได้ง่ายขึ้นหวังว่าอย่างนั้นนะ ลองกินดูเผื่อจะดีขึ้น เนาะ แปลเป็นภาษาไทยก็คือปูอัดนั่นเอง ไก่ปิ้งจิ้มมายองเนส ทุกครั้งที่เรากินมันส่วนมากจะกินกับ แจ่ว ครั้งนี้พิเศษมาก กินกับมายองเนส <laughs> คิดว่ามันเสริมรสชาติของเราเข้ามา ทำให้การกินของเรา enjoy eating มากขึ้น ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ เราก็จะต่อด้วยส้ม เขาไม่ได้บอกว่าส้มอะไร <laughs> เขาบอกว่าส้มไต้หวัน เมื่อเช้าได้มาโลเท่าไหร่วะไม่โลละ40 เกรด2นะฮะ ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าการกินส้ม หรือผลไม้อื่นใดคาดหวังว่าจะได้วิตามินซีเนี่ยนะ เขาบอกว่าได้น้อยมากวิตามินซีมันต้องเด็ดมาจากต้นแล้วมากินเลย เราจะได้โอกาสอย่างนั้นไหมวะ เด็ดจากต้นนะ แล้วเอามากินเลยจะได้วิตามินซี แสดงว่าทุกกูกินทุกวันนี้ก็คือแม่งได้แต่เขาเรียกกากใยกับน้ำตาลใช่ไหมเนี่ยกับวิตามินอื่นอีกนิดหน่อยแต่ว่าวิตามินซีโน อีกลูกหนึ่งเอ้าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้มะนาว <laughs> เกือบไปแล้ว แล้วไงต่อ ร่มรื่นดีอยู่นะครับ ท่าน้ำขุนด่านรีสอร์ทหรือว่าสวนคุณเล็กผมยังสับสนเรื่องชื่ออยู่นะครับ เข้ามาอารมณ์เหมือนว่ามาสนุกสนานเฮฮามาเล่นน้ำกัน มาทำกิจกรรมมาปิกนิกกันทำกับข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่นี่นะเป็นแหล่งเขาเรียกเป็นจุด รวมตัวเป็นจุดนัดพบนะครับของกิจกรรมหลากหลายเลยเช่น มีล่องแก่ง ATV เพนบอลโกคาร์ทอะไรแถวเนี้ยมันจะอยู่บริเวณนี้หมดเลย ถ้าเกิดใครมาแบบนั้นนะที่นี่เหมาะมากๆเลยนะครับแต่ถามว่าร้อนนี่ไปไหนนะฮะหรือว่าสงกรานต์หรือว่าเทศกาลอะไรก็ที่นี่นะโอเคมากเพราะที่ก็กว้างมากมีทั้งลานกลางเต็นท์มีทั้งบ้านพัก ดูด้านซ้ายดิ ก็จะเป็นศาลานั่งกันอยู่อย่างเงี้ยเต็มเลยนี่ฝั่งข้างหน้านู้นน่ะเล่นน้ำ น้ำเหมือนเขาจะแบบว่าปล่อยมาในเฉพาะวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้รู้สึกน้ำแบบกำลังพอดีพอดี พอดีสำหรับคนแบบว่าวัยอย่างผมอะนะครับ <laughs> นะประมาณอย่างนั้น ลงไปดูลำน้ำเขานิดหนึ่งดิ มันชื่ออะไรวะ คลองนครนายกอ่ะ นอนดิดูดิ นู่นเลยดูดิ ทางนู้น นี่ตอนนี้กำลังลงหน้าลงไปแช่มากๆเลยไปทางนู้น ดูดิ ถ้าเป็น ช่วงหยุดยาว ก็จะอีกอารมณ์หนึ่ง นะครับคิดว่าคนคงแน่นไปหมดเลย เปิดเพลงกันแข่งกันเสียงสนั่นหวั่นไหวนะ <laughs> สนุกสนานเลยอ่ะนะฮะตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงเลยฮะ นะครับ โอ้ยมีสไลเดอร์ด้วย พาไปดูเฉยๆนะเราคงไม่สไลด์ลงมามั้งวันนี้ อ้าวเราไปเล่นน้ำดิลงไปเล่นน้ำแล้วมาเล่นนานยัง
มาเล่นนานแล้วค่ะ
เอาขึ้นสไลเดอร์ โผล่หัวมาหน่อยนะ <laughs> อ่ะลงมาแล้วหนึ่ง ลงมายัง มาแล้วตูม <laughs> เอามาอีกเจ้าหนึ่ง
มาเลย
<laughs> ชื่อเรี่ยวแรงยังพอมีครับ เรี่ยวแรงยังพอมีครับ
อย่าไปกลับไปดู
เดี๋ยวอีกสัก3 วัน 5 วันค่อยเข้ามาดูนะ
เดี๋ยวกลับมาดูนะจ๊ะ
ฮะ
ใช่เรี่ยวแรงยังพอมีไหม
ลุงไม่ค่อยมีแรงแล้ว
อย่าลืมไปกด subscribe ด้วย
พวกน้องอ่ะแรงยังดีอยู่
ไม่หนูถามว่าชื่อช่องชื่อว่าเรี่ยวแรงยังพอมี
ครับใช่ครับใช่ครับ ไปก่อนนะ
อย่ากดไลค์กดแชร์ด้วย
บาย <laughs> น้องๆเด็กๆเขาเรี่ยวแรงยังพอมีอยู่เรี่ยวแรงยังเต็มที่เลยนะแต่เราตรงกันข้ามกับเราเราเรี่ยวแรงถดถอยลงทุกวันนะ มันก็เป็นอย่างนี้นะฮะ เขาเรียกอะไรรุ่นใหม่มารุ่นเก่าก็ลาไปอะไรทำนองนี้นะครับเฮ้ยด้านซ้ายมือ มีเป็นแคร่ หรือว่าใครจะกางเต็นท์ก็ได้ นู่นบ้านพักเขาอยู่ตรงนู้นนู่นนะ เห็นไหม มันมีลาน1 2 3มันตรงนี้ลานอะไรก็ไม่รู้ลานหนึ่งหรือเปล่าเขาไม่ได้เขียนป้ายบอกเอาไว้ เดี๋ยวไปดูจุดกลางของผม อยู่ใต้ต้นก้ามปูนะวันนี้ไม่มีต้นมะเดื่อใบเล็กนะครับ นะไอ้ก้ามปูนี่ก็ใช่จะไว้ใจได้นะ ผมพยายามเลือกที่ที่คิดว่าปลอดภัยที่สุดแล้วทั้งเต็นท์ทั้งคนทั้งรถนะครับ ก็ยังไงคืนนี้ก็ขอให้แคล้วคลาดนะ ก็ข้างหลังก็จะเป็นห้องน้ำนะส่วนข้างหน้าก็จะเป็นลำธารครับ เราเดินไปเรื่อยๆว่าจะไปเจออะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นบ้านพักอีกสไตล์หนึ่ง ซ่อนตัวอยู่ใน ป่าไม้แห่งนี้นะครับดูกลมกลืนกับ ธรรมชาติบริเวณนี้นะครับ ส่วนซ้ายมือก็จะเป็นลำธารเหมือนเดิม เรียกลำธารหรือคลองไม่รู้ผมก็สับสนแล้ว นะ แถวนี้ก็มากางได้นะสงบเงียบดีด้วย เนี่ยนะตรงบริเวณนี้ไม่รู้ลานที่เท่าไหร่ จะเป็นลานหญ้า แล้วก็ห่อหุ้มด้วย ต้นไม้ ข้างบน ร่มรื่นดีมากนะครับ สงบเงียบนี้ด้วยนะฝั่งนี้นะครับ กลางวัน สงบเงียบนะครับ กลางคืนก็อาจจะเป็นวังเวงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พูดถึงว่าแต่คนน้อย ส่วนเรื่องของปลั๊กไฟ ห้องน้ำจุดล้างผักล้างจาน นะไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะว่าลานกลางเต็นท์ประมาณนี้แล้วเนี่ยเขาก็ต้องจัดเตรียมไว้พร้อมหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีที่อาบน้ำอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ต้องวอรี่เลยนะ ไปไปมาวันนี้เรา ไม่มีอะไรต้องทำแล้วเนี่ย <laughs> นะ ตอนนี้ก็มันมีห่อหมก2ห่อ มาม่าอีกห่อหนึ่งไข่แค่นั้นนะครับ วันนี้จะพยายามไม่ให้มันยุ่งยาก นะฮะลดภาระลงไปให้น้อยที่สุดเลยนะเวลาเนี้ยคือมันแดดร่มลมตกนะทุกคนก็รู้อยู่นะครับว่าทำอะไรนะครับ เพื่อเป็นการบิ้วอารมณ์นิดนึง <sighs> ไม่ต้องถามนะห่อหมกอะไร นะครับเหมือนที่เคยพูดไว้ช่อนอะไรครับช่อนนา ปลาอะไรครับปลากระพง ทุกครั้งจะเป็นอย่างนี้ไม่เคยมีใครบอกผมเลยว่ามันห่อหมกปลานิล ไม่มี ไม่เคยบอกเหมือนกันว่าเป็นช่อนเลี้ยงนะไม่เคยส่วนมากจะเป็นช่อนนาตลอด ห่อละ40 ระหว่างทางขับรถมา ก็มืดเหมือนฝนจะตก ตอนนี้คิดว่าคงไม่แล้ว เพราะว่าร้อน <laughs> ตอนนี้อาบน้ำแล้วค่อยชั่วหน่อย รู้สึกสดใสปิ้งปังขึ้นมานิดนึง โอ้โห แล้วเราจะทำไงต่อไป นึกอะไรไม่ออก โย วันนี้ไปซื้อ 3 ห่อ 120 นะครับ ห่อละ 40 อะไรก็ขึ้น แม้แต่ค่ากางเต็นท์ก็ยังขึ้น แดดร่มลงตกจริงๆจังๆแล้วตอนนี้ น้ำกำลังน่าเล่นเลยตอนนี้ สักมันหน้าแข้ง ไม่ต้องใส่ชูชีพก็ลงได้ ฝั่งนู้นก็เหมือนจะเป็นรีสอร์ทนะ อะไรไม่รู้ ชนอะไรไม่รู้ บอกแล้วว่าย่านนี้เป็นจุดรวมพลไงนะ เกิดใครจะมาเล่นน้ำมาปิกนิกมาทำกับข้าวมากินกันมาสนุกสนานเฮฮากันมาโป้งชึ่งกัน มาทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ร่วมกันนี่เลยฮะ จุด ใหญ่ของนครนายกแล้ว เลยไปอีกนิดนึงก็เขื่อนขึ้นไปเที่ยวชมเขื่อนโน่นนี่นั่น work บ้างนะครับ วันนี้ไม่มีมะเดื่อใบเล็กนะ มองไปมองมาก็เห็นมีแต่ก้ามปูกับตะแบก ไอ้ก้ามปูนี่ก็ไว้ใจไม่ได้นะ อยู่ๆฉีกอยู่ๆฉีกเหมือนกันนะเห็นแล้ว ก็พยายามเลือกที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว ตอนนี้ระแวงเลย ผมกลายเป็นคนระแวงเลย ไม่มีใครรับผิดชอบได้นะ นอกจากตัวเรารับผิดชอบตัวเรา แต่ไอ้มะเดื่อนี่แม่งสูงเดขึ้นไปเลยนะ แล้วไอ้ตรงผมไปกลางวันก่อนนะ ไอ้กิ่งที่หักมันอยู่สูงมากเลยนะ แล้วมันก็ยังมี2กิ่งใหญ่ๆที่มันเอ็นอยู่อย่างเงี้ย เอ็นอย่างเงี้ย โอ้โห ผมเลยแม่งเพ่นเลยวันนั้นไม่ไหวแล้ว ต้องย้ายไปอยู่ตรงนั้น ถ้าลงถ่ายเต็นท์ผมพังแน่นอนนะ ถึงกับตายนะ กิ่งเท่าขานะ ทำเป็นเล่นไป หลบเข้ามานอนเล่นๆนะ แต่ว่าหลับไปจริงๆ ตอนนี้มองไปข้างนอกก็มืดตึ๊บแล้วอะ ต่อภาค2นะฮะ เราจะทำยังไงกับห่อหมกนี้ที่มันเย็นชืดอยู่ตอนนี้ให้มันอุ่นขึ้นมา เรามีไข่มา3ฟองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไข่ มา ทอดก็ไม่ได้อ๋อนี่ไง เรามีใบตองที่เหลืออยู่จากห่อหมกนี้นะ เอามาปิ้ง รวมกับ ห่อหมก โอเคไหมโดยใช้ใบตองในการถ่ายเทความร้อนเหมือนเดิม ไข่อยู่ไหน 3 ลงไป จากนั้นเราก็ <coughs> สัก2 ซอง เติมน้ำลงไปนิดนึง เพื่อป้องกันความกระด้าง ให้มันดูแบบ นัวนัวนวลนวลก่อน จากนั้นที่ผู้ชายทุกคนไม่อยากทำนั่นก็คือ ตีไข่อะ ตีหรือว่าเขาเรียกอะไรวะ ให้มันกระจายตัว <laughs> ผมก็ใช้ถ้วยพลาสติกที่ ผมได้มาจากร้านสะดวกซื้อนี่แหละ คือ ขี้เกียจล้างเว้ย กูขี้เกียจล้าง กินเนี่ยไม่ขี้เกียจแต่ล้างนี่กูขี้เกียจ ตั้งไว้ให้มันปลอดภัยเลยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวทำไปทำมาแม่งปัดคว่ำแม่งซวยเลย แล้วเอาอีใบตองที่มันเหลือ จัดลงไปเลย อุ้ยแม่งอย่าลงไปดิ เดี๋ยวมึงก็ตายหาฟรีหรอก เสร็จสับปั๊บก็เอาไอ้นี้ลงไปด้วย รองเป็น2ชั้น เอาไข่เทลงไปเลย ใช้ไฟปานกลางนะฮะ จับไข่มายังไม่ได้ล้างมือเลย เอาละ ตอนนี้ก็รอ ในระหว่างที่รอก็อย่าให้เสียเวลา มันหอมหรือมันไหม้วะ จากนั้นเราก็ใส่ไปเลยนะฮะ ใส่ไปเลย โอเค เสร็จสับตามวัตถุประสงค์เด้ ฝาหม้อนี่ปิดได้ปะวะ โอ้โห พอดีเป๊ะ แม่แต่อะไรมันก็ลงตัวนะ เพราะมันเริ่มลื่นแล้ว ชักเริ่มลื่นแล้ว ไม่ทราบว่าไปถึงไหนแล้วครับ ขอเปิดฝาดูหน่อยนะครับ โอ้ เฮ้ย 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 มันใกล้ความจริงมาแล้วเว้ย ใบมะกรูดไงใส่ไหม ใส่ไปเถอะ เกี่ยวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใส่ไปเถอะ มันคือไข่ปิ้ง ห่อหมกใส่ใบมะกรูด สุดยอด สุดยอด เมนูนี้ เมื่อกี้ไปหลับมาไง สมองแบบได้พักผ่อนคิดอะไรบรรเจิดไปเรื่อยเปื่อย <laughs> ล่วงเลยไปประมาณ3 นาที 5 นาที ขอแง้มดูหน่อย วึบ คนหน่อยนะ มันจะได้สุกเร็วขึ้น ไม่ต้องให้สุกมากนะผมว่านะ ถ้าสุกมากมันคือกระด้าง เอาละ เสร็จแล้วเรามาดูกันเลยวับ ใบตองมะกรูด มาแน่ เหมือนได้กินของใหม่เลย สุดยอดสุดยอด ร่อยอย่างแรงเลย เราใช้ใบตองได้คุ้มค่ามาก ช่วยให้ห่อหมก เขาเรียกว่า รอดตายไปได้ คือห่อหมกมันอร่อยแต่เสียว่ามันเย็น มันก็เลยทำให้ความอร่อยลดลงไปเยอะ วันนี้ก็ ลงเต็นท์กางเต็นท์ เตรียมรับฝน ก็เก็บ ไอเขาเรียกว่าอะไร ground sheet ที่มันเลยตัวเต็นท์ออกไปเนี่ยเก็บเข้ามา ให้มันอยู่ ลึกเข้าไปจากตัวเต็นท์นิดนึงเพราะเวลาน้ำ หยดลงมาเนี่ยมันจะได้ไม่ไหลเข้าไปข้างใต้เต็นท์ ไม่เหมือนในตรงที่วังจระเข้ ไม่ได้เก็บเลย พอฝนตกลงมามันก็ไหลเข้าไปข้างล่าง นะแล้วก็เต็นท์ผมมันก็เริ่มเป็นรูแล้วด้วยมันก็ซึมเข้าไปข้างใน มันถึงได้เละเทะไงนะครับผมก็เลยต้องย้าย แล้วก็น้ำก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ระแวงกิ่งไม้ผมก็เลยต้องย้ายก็คือฝนฟ้าคะนองพูดได้ง่าย อาจจะมาทั้งลมทั้งฝนอะไรก็แล้วแต่โอกาสฟ้าก็อีก นะใครจะมากางช่วงนี้ก็ต้องระวังนิดนึง สวัสดีตอนเช้าครับผม Good morning ทุกคนครับ อากาศเมื่อคืน สบายครับเหงื่อไม่แตกคอนะครับ <laughs> ฝั่งนี้เขาเขียนว่างดใช้เสียง สี่ทุ่มครึ่ง นะครับ แต่ฝั่งโน้นเข้าใจว่าเขาไม่ได้เขียนไว้เมื่อคืน เพราะว่าเมื่อคืนนี้ ตี 3แล้วก็ยังหัวเราะกันกากๆสบายเฮฮากันสนุกสนานเลยนะครับ อย่างที่ว่าคือมันจะเป็นจุดรวมพลของคนรักของการเล่นน้ำหรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆที่หลากหลาย มาจากที่ไหนก็มารวมที่นี่ เขาจะมีเบอร์โทรให้โทรไว้นะครับ แล้วก็นัดแนะหาที่ทำกิจกรรมกัน วันหยุดเขาจะปล่อยน้ำมาเยอะมาหนักเลยคือน้ำแรงมากนะฮะ ส่วนวันธรรมดาก็จะมีน้ำแค่นิดๆหน่อยๆแค่เลี้ยงพวกสัตว์น้ำกุ้งหอยปูปลาเอาไว้ประมาณนั้นนะฮะ เลือกเอาว่าจะมาเล่นตอนไหนนะ อย่างเนี้ยตอนเนี้ยก็ประมาณหน้าแข้งนะครับ หัวเข่าประมาณนี้นะเหมาะมากสำหรับคนอย่างผม
ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็คง เก็บเต็นท์เสร็จแล้วก็กลับบ้านเลยนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะติดตามรายการของผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติหรือเป็นชาติไหนก็แล้วแต่ในโลกนี้นะครับก็ขอบคุณนะฮะ นะครับก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าผมจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรโปรดติดตามนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ